สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง YouTube บ่าวก็อตโฮลอซิงเช่นเคยครับ ครับวันนี้เราจะมาดูการประกอบ เบรกครับของช่าง นี่ครับ ช่างเราลูกพี่เราช่างพงทำเบรกครับ รวดเร็วทันใจ เรียบร้อยแล้วครับ ประกอบอย่างเร็วอ่ะ ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ นี่ครับ ซีลเบรกหน้ารั่ว ไม่ต้องถอดฝาครอบฝาไม่ต้องถอดแผ่นเบรกออกเลยครับ แทบไม่ต้องคัดเลย นี่ครับคันนี้ครับเพิ่ง ทำสี ใหม่ครับ ก่อนเป็นสีฟ้า ทำสีใหม่ ทำให้เข้ากับสีหัว หัวเขียวทำ เขียวข้อขาว นี่ครับสีเหี่ยวสีหัว หัวเขียวข้อขาว อิสุ อิสุอะไรนั้น นะ ล็อกกี้เหรอหรืออะไร
อ่าเป็นอีซูตัวนี้เป็น มันเป็นไม่ใช่ล็อกกี้อ่ะมันจะเป็นไอ้ ตัวเก่า
นี่ครับ
เก่าเก่ากว่าร้อยเจ็ดห้าเป็นล็อกกี้แต่เป็นล็อกกี้ร้อย
ล็อกกี้ร้อยเก้าห้า ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าเหรอ
ไม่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 ใช่ตัวนี้เป็นร้อยร้อย กำลังน้อยตัวนี้
กำลังน้อยเหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นร้อย
นี่ครับ อันเก่าอันเดิมเขา เหลือตีซีลล้อครับ นี่ครับ ต่อด้วยลูกสาวผมครับ ยังรอครับ ครับฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม